สวัสดีครับผมสุทัศน์ วันนี้มาที่ บางแสนนะครับ มา แถวแถว ตลาดไม่ใช่ตลาด เขาเรียกสะพานชลนาถนะครับช่วงนี้ ช่วงประมาณกลางสะพาน ก็คือเป็นช่วงที่เขาจะขาย ของกัน นะฮะแต่ตอนนี้ว่า มีเทศกิจเนี่ย มาจับพ่อค้าแม่ค้าบนสะพาน ก็ปรากฏว่า คนเนี้ย มีผู้ เป็น โรคหัวใจก็ปรากฏว่า เจอเทศกิจจับเขาก็เลยเป็นลม แล้วก็ ทำให้ตกใจแล้วเขาก็ล้มลงไปนะฮะแล้วตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ของทางกู้ภัยชลบุรี กู้ภัยชลบุรี เทพเจ้า มาซาไทซีมูลนิธิธรรมรัศมี มินิวัฒน์อาสากู้ภัย ก็ได้เข้ามาช่วยเหลือ ซึ่งขณะนี้เนี่ย น้องครับคนนี้เขาเป็นคนขายของใช่ไหม
ใช่ใช่ขาย